พรรคเพื่อไทยเขาก็แถลง ร่วมกันกับพรรคภูมิใจไทยแล้วนะครับ วันที่เรารวมกันเป็น212นะครับเงื่อนไขต่างๆก็ ออกมาอย่างชัดเจนแล้วคือถ้าพรรคเพื่อไทยร้องขอมาว่าอ้าว คุณหนูช่วยไปทำนู่นทำนี่ รู้จักคนนี้ไหมไป ทาบทามให้หน่อยได้ไหมผมก็ต้อง ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือเอาตัวช่วยเอาใจช่วยเนี่ย
การจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ตอนนี้คือเหมือนเพื่อไทยจะไปขอขมาพรรคก้าวไกลแล้ว ในฐานะที่เราไม่เอาพรรคก้าวไกลด้วยเป็นจุดยืนหนึ่งอะครับ กังวลไหมครับว่าจะกลับไปสูตรเดิมที่เป็นเพื่อไทยกับก้าวไกลอะครับ
พรรคเพื่อไทยเขาก็แถลง ร่วมกันกับพรรคภูมิใจไทยแล้วนะครับ วันที่เรารวมกันเป็น212นะครับเงื่อนไขต่างๆก็ออกมาอย่างชัดเจนแล้ว ก็เป็นไปตามนั้นเพราะฉะนั้นก็ ต้องไม่กังวลนะครับ
คือยังมั่นใจในเพื่อไทยอยู่ว่าจะเหนียวแน่นกับเราเป็นเสียงตั้งต้นในการร่วมรัฐบาล 212
พรรคเพื่อไทยเป็น แกนนำนะเพราะฉะนั้นแกนนำก็ต้องมีความเชื่อถือสูงอยู่แล้ว
ครับ
ไม่งั้นจะนำพรรค อื่นๆได้อย่างไรใช่ไหมตรงนี้อย่าไปกังวล
ทีนี้เหมือนเอา212เป็นตัวตั้งแล้วพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยจะมีการช่วยหาเสียงเพิ่มยังไงบ้าง
ก็ต้องช่วยกัน เท่าที่ความสามารถแต่ละพรรคมีอยู่แม้กระทั่งพรรค อีก6พรรคที่เพิ่งมาแถลงร่วมกันสักครู่ผมก็เชื่อว่าทุกพรรคก็ จะต้องช่วยกันร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลให้ได้นะ
ติดใจอะไรไหมครับถ้าแบบก้าวไกลจะโหวตให้หรือแบบว่าหากมีการปรับครม.จะมีการแบบ เอาก้าวไกล มาเสริมอะไรอย่างเงี้ยครับในฐานะที่ จัดตั้งร่วมกัน
อันนั้นเป็นเรื่องอนาคตนะเราก็ต้องทำ ถ้าไปร่วมรัฐบาลกันแล้วเราก็ต้องสนับสนุน กันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้าไม่มีใครทำผิดกฎหมาย อยู่ด้วยกัน ทำให้เกิดความมั่นคงมีเสถียรภาพทางการเมือง นะถ้าเราปฏิบัติกันแบบนี้ มันก็คงไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ถ้าเราปฏิบัติไม่ดีต่อให้มัดกันยังไง ใช่ไหม คือถ้าพรรคเพื่อไทยร้องขอมาว่าอ้าว คุณหนูช่วยไปทำนู่นทำนี่ รู้จักคนนี้ไหมไป ทาบทามให้หน่อยได้ไหมผมก็ต้อง ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือแต่ว่าถ้าท่านไม่ได้ร้องขอมาเราก็ต้อง ให้ท่านได้ทำหน้าที่แกนนำไปแต่ว่าเรื่องการสนับสนุน นะครับ เอาตัวช่วยเอาใจช่วยเนี่ย มีเต็มร้อยอยู่แล้วนะ
ยังเชื่อมั่นว่าจะจบที่พรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับถ้ามีการโหวตนายกรัฐมนตรีรอบต่อไป
อยากให้เป็นเช่นนั้น
ครับแต่เสียงสวก็เหมือนมีข้อครหาถึงคุณเศรษฐาอะไรเงี้ยครับว่าถ้ามีการเปลี่ยนตัวคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะดีกว่าไหมครับ มองยังไงบ้าง
ก็ต้องไปถามสวในส่วนพรรคภูมิใจไทยเราชัดเจนไปแล้วเมื่อเราร่วมกันแล้วอันนี้เราอยู่บนสปิริตของการตัดสินใจร่วมกันแล้วแถลงข่าวร่วมกันแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าพรรคเพื่อไทยจะ นำเสนอ แคนดิเดตนายกนะครับคนไหนที่อยู่ใน ลิสต์รายชื่อทั้ง3รายชื่อของพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยก็ต้องสนับสนุนนะครับ